คลิปนี้ก็จะเป็นการเข้าระบบควบคุมนะครับ ผ่านอินเทอร์เน็ต ที่จะต้องใช้บนคอมพิวเตอร์เท่านั้นนะครับ เราจะต้องพิมพ์คำว่า app.gin-u-d.com นะครับ เมื่อเข้ามาแล้วก็จะพบกับหน้าตาแบบนี้นะครับ เอารหัส username นะครับ หรือรหัสผู้ใช้นะครับ แล้วก็ password กรอกลงไปนะครับ เมื่อกรอกเรียบร้อยแล้ว ให้กดเข้าสู่ระบบครับ ใช้ในนามของ Camanager นะครับ Camanager เนี่ยครับ เราก็จะสร้าง Caregiver ที่ดูแลกระเป๋า Health Kit Set นะครับ ซึ่งมีอุปกรณ์ในการตรวจผู้ป่วยนะครับผม เราจะสร้าง Care Plan ก็คือเหมือนสร้างภารกิจนะครับ มอบให้ Caregiver ได้ไปปฏิบัติหน้าที่ให้สำเร็จตามเป้าหมายนะครับ โดยเข้ามาจัดการบัญชีครับ หลังจากนั้นก็เลือกที่เจ้าหน้าที่ครับผม แล้วก็เพิ่มเจ้าหน้าที่ได้เลยครับ สิทธิ์การใช้งานนะครับ ก็เราจะเลือกเป็น Caregiver นะครับ ชื่อนามสกุลนี้ก็จะเป็นชื่อนามสกุลจริงนะครับ ตัว Health Kit Set นี้ หรือกระเป๋า Health Kit Set ที่มีอุปกรณ์ ก็จะเป็นของส่วนรวมนะครับ เราก็จะพิมพ์เป็น Care นะครับ Giver Test ก่อนครับผมนะครับผม Caregiver นี้จะใช้ในแท็บเล็ตที่ใช้ควบคู่กับอุปกรณ์ของชุด Health Kit Set เรานะครับรหัสผู้ใช้คือ user ครับ เราก็จะพิมพ์ว่า Caregiver Test นะครับ 1 นะครับ ถ้าเราให้เป็นใบที่ 1 นะครับ รหัสเราก็จะเป็น CG นะครับ at แล้วก็รหัสโรงพยาบาลก็ได้ครับ เจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบกระเป๋านี้นะครับ ก็เราจะให้กรอกเบอร์โทรศัพท์ตามจริงนะครับ แล้วก็อัปโหลดรูปภาพตามจริงนะครับ เพื่อเป็นการง่ายที่จะได้ทราบว่าท่านใดที่ดูแลกระเป๋านี้อยู่นะครับผม เมื่อเสร็จแล้วเราสามารถที่จะบันทึกข้อมูลได้เลยครับ หลังจากที่เราบันทึกข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะมี Caregiver Test 1 นะครับ NCD Home นะครับ ซึ่งจะเป็น username นะครับ ตรงนี้เราสามารถที่จะนำ username ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับ มอบให้กับ Caregiver และรหัสนะครับ สามารถนำไปกรอกในแท็บเล็ตเพื่อใช้งานได้เลยครับ หลังจากนั้น Camanager ก็สามารถที่จะมอบหมายภารกิจหรือ Care Plan นะครับ ให้ Caregiver ปฏิบัติงานที่ในการตรวจผู้ป่วย เพื่อให้ได้ข้อมูลตามเป้าหมายได้เรียบร้อยแล้วครับ